พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็ก ใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลย ขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
ว้า
ว้าว
ว ทำไมมันดูอ่อนแอจังเลยอะ ไดโนเสาร์สายพันธุ์ไหนกันเนี่ย
อมากาซอรัส หนึ่งในไดโนเสาร์ที่ลึกลับที่สุดในโลก ตำนานเล่าว่ามันมีแผงคอที่ไม่ใช่ขน แต่เป็นเงี่ยงกระดูกเรียงตัวยาวตามแนวสันหลัง ถือเป็นไดโนเสาร์ซอโรพอดที่สง่างามที่สุดเลย
ฉันว่ามันดูขี้กลัวมากกว่า ไม่เห็นจะสง่าตรงไหนอะ
รีบๆบันทึกข้อมูลเถอะ
ฟิเดล ถึงตาเธอแล้ว
เริ่มยืนยันตัวตน ยืนยันสำเร็จ เริ่มบันทึกข้อมูลทางนิเวศวิทยา
ขี้กลัวแบบนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์นักดาบหรอก
ฮะ
มันเท่มากเลยนายว่ามา
ฮะ
นาโนไทแรนัสเพนเลย มันหนีไปไหนแล้วอะ เราต้องรีบตามมันไป โอ้มันทำต้นไม้ล้มขวางทางเต็มเลย
เราต้องตามมันให้ทัน ไม่งั้นจะพลาดภารกิจ
ฟิเดลช่วยพวกเราด้วย
เริ่มวิเคราะห์ข้อมูล มีสิ่งกีดขวางมากมาย รถแทรกเตอร์ช่วยพวกคุณได้
แก้ปัญหาได้ง่ายมาก ทีนี้ก็ไปต่อได้แล้ว
ฮ่ามันอยู่นั่นไง
มีหน้าผาอยู่ข้างหน้า คราวนี้มันไม่มีทางหนีรอดได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฉันว่ามันแปลกๆ นี่มันอะไรอะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมอามากาซอรัสจ้องเล่นงานเรา
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีใครรู้นิสัยแท้จริงของมัน
ถึงจะไม่ใช่ไดโนเสาร์นักดาบ แต่เรื่องความดุร้ายก็ไม่น้อยหน้าใครเลย
ทั้งเงี่ยงกระดูกแล้วก็คอยาวๆ ก็เหมือนเลื่อยไฟฟ้าดีๆนี่เองแหละ เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่เวลามาพูดนี่นะ รีบหาทางหยุดมันเร็วๆสิ
วูดดี้
ฮะ
ฉันใช้กิ่งไม้แทนดาบแบบนี้ จะเอาอะไรไปหยุดมัน ยกเว้นจะหาอะไรที่ทำให้เงี่ยงของมันติดกับฮะ ติดกับเหรอ ใช่แล้ว เราต้องหาอะไรไปขัดเงี่ยงกระดูกของมัน
แต่มันตัดต้นไม้ใหญ่ได้เชียวนะ นายคิดว่าอะไรจะขวางมันได้เหรอ
เราต้องหาอะไรที่แข็งกว่าต้นไม้ใหญ่ ที่บดกระดูกให้แตกได้ หินไง สำเร็จแล้วมาติดกับเราแล้ว ทำไมดูเหมือนมันกำลังกลัวอยู่เลยอ่ะ
หรือว่า มันแค่กลัวก็เลยต้องสู้เพื่อป้องกันตัวใช่แล้วเพราะอามากาซอรัสขี้กลัวมาก
มันมีเงี่ยงกระดูกเหมือนดาบขนาดนั้นใครจะข่มมันได้อีกอ่ะ
แต่ฉันว่ามันไม่รู้ถึงพลังของตัวเองนะ
ถ้างั้นก็รีบๆปล่อยมันเถอะ จริงของนายมันขี้กลัวมากจริงๆฮะ
ว่าแต่เราทำภารกิจสำเร็จแล้วก็อย่าไปกวนมันอีกเลย
คำตอบผิดพลาด บันทึกข้อมูลทางนิเวศวิทยาไม่สมบูรณ์
อะไรนะ
ตามมันไปเร็วรีบตามไปเร็ว
เฮ้ยรอพวกเราก่อนอามากาซอรัส
รอพวกเราก่อนอามากาซอรัส
ตัวแทนดวงดาวท่องมิติเวลา
ว้า
เราได้ผ่านการผจญภัยอันตื่นเต้นกันมาแล้ว ทีนี้มาดูข้อมูลจากวิดีโอกันดีกว่า อามากาซอรัส เป็นซอโรพอดขนาดเล็ก พบในยุคครีเทเชียส เมื่อ 130 ล้านปีก่อน มันมีน้ำหนักพอๆกับช้างหนึ่งเชือก แต่มีความยาวมากกว่ารถบัสหนึ่งคัน เพราะหางยาวๆ กินพื้นที่มากกว่าครึ่งหนึ่งของลำตัว ลักษณะเด่นที่สุดก็คือ เงี่ยงกระดูกทั้งสองข้าง ที่ยาวตั้งแต่คอถึงหาง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ไม่พบในไดโนเสาร์ซอโรพอดอื่นๆ เงี่ยงกระดูกที่ยาวที่สุดคือที่คอ เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ และสามารถต้านทานการโจมตีของศัตรูที่แข็งแกร่งได้เมื่อยกขึ้นมา เปรียบเหมือนนักดาบในหมู่ไดโนเสาร์เลยล่ะ แต่ว่ามันก็ขี้กลัวมาก เลยเป็นเรื่องยากที่จะรวบรวมข้อมูล ทุกคนเห็นด้วยไหมล่ะ
ในท้องฟ้าสีแดงกว้างกว้างฉันกว้างใหญ่ ใส่ชุดสีแดงแดงมาพร้อมพุงกลมใหญ่ พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็ก ใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลยขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
MCN Global MV Group.